สวัสดีจ้าพี่น้องป่องป่ายวันนี้จะพามาชม ลิ้น มังกร ครีบปลาวาฬนะคะ ลิ้นมังกรครีบ ปลาวาฬนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเพิ่ง ได้มาใหม่นะคะเพิ่งได้มาใหม่นะ ยังไม่เคยพามาชมนะคะ ก็เลยวันนี้มี เวลานิดหน่อยก็เลยพามาชม นี่ค่ะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ ปลูกง่ายนะคะนี่ปลูกง่ายนะ แล้วก็ปลูกในบ้านในห้องนอนห้องน้ำได้หมดนะคะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศอย่างดีนะคะ สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ก็เนี่ยเขาจะมีหัวนะคะสามารถแยกหน่อได้เลยนะ เนี่ย สามารถ เอาออกแยก หน่อได้เลย สวยงามมาก สมบูรณ์สุดๆเลยนะคะ อันนั้นก็จะเป็น ว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนั่นเองนะคะเป็นว่านนางคุ้มนะคะว่านนางคุ้มนะ ในกระถาง อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นนะคะเฟิร์นหลวง สวยนะคะ ว่านนางคุ้มดูใบเขา สมบูรณ์มาก อันนี้ก็จะเป็นหัวเหมือนกันนะคะ เวลาออกดอกสวยงามมากนะมีคลิปก่อนๆนะคะที่เขาออกดอกและไต่ได้ถ่ายเอาไว้แล้วนะคะ ไม่ไม่ได้ออกดอกง่ายๆนะคะหลายปีนะคะถึงจะเห็นดอกของเขานะคะ ใบจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะคะ สวย นี่คือ เป็นครั้งแรกที่ไต่พามาชมนะคะ สวยมากเห็นแล้วสะดุดตา ใบแก่ๆแบบนี้สามารถเอาไป ชำได้เลยนะคะ ไปชำได้เลย นี่คือเขาแก่หมดแล้วนะคะ เนี่ย เป็นต้นไม้ที่ อยู่ได้ทุกสถานที่นะคะ เขาไม่ เขาไม่ชอบ แฉะหรืออะไร เขาก็อยู่ได้หมดนะคะ เป็นต้นไม้ที่ทน ทนได้ทุกสภาพ อันนี้ก็คือดิน ก็ดินก็ เป็นกากมะพร้าวกับ ปุ๋ยคอกแค่นั้นเองนะคะ ดินผสมผสม สวย สวยมาก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ พามาชมนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบต้นไม้นะคะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ต่ายชอบต้นไม้ ต่ายเป็นคนที่ชื่นชอบต้นไม้มากนะคะ